หมด ขาวดีเว้ย มันขาวหมดก็บ่เอา
เฮ้ย บ่อยากหงอกได้ก็สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ ถึงยามมันหงอก ตั้งแต่แนวอื่นแนวอื่นมันก็ยังไปเบิดแหละ <laughs> มันบ่มีเหือมีแฮงแล้วล่ะ มันไปเบิดแล้วล่ะ ยังบ่ทันอยากหงอกอยู่
หมด ขาวดีเว้ย มันขาวหมดก็บ่เอา
ความจริงนี่ <laughs> มันยากให้คนหลกหยัง ให้มันโป่งใหม่มันจั่งดำ
<laughs> ยาย ยายนั่น
18 แล้วเด้นี่
17 27
มันบ่แม่น 18 เด้นี่ คนแปดออกแล้วก็แนวอื่นมันก็บ่ได้นมนำดอก เอาผมหงอกออกจากหัวนี่มันก็ดำแต่หัว บ่มีทั้งหงอกทั้งดำเลยล่ะ
แบบนั้นล่ะมันดี โลนเลย
คือกระดัก ยากบ่อยากหงอก เฮ้ย 18 แล้วเด้นี่
17 27
มันบ่แม่น 18 เด้นี่ คนแปดหยัง ให้มันโป่งใหม่มันจั่งดำ
<laughs> ยาย ยายนั่น
เอาเทื่อละเส้น มันก็หยุมออก หยุมออก ยากบ่อยากหงอก เฮ้ย <laughs> มันบ่มีเหือมีแฮงแล้วล่ะ มันไปเบิดแล้วล่ะ ยังบ่ทันอยากหงอกอยู่ ให้ตุ๊ดให้ดึง เฮ้ย ย้านบ่ได้เป็นผู้บ่าวหล่อ มันสิหล่อฮอดไสมัน มันก็ออกแต่ผม มันขาวเบิด เอาออกมันก็สิเหลือหยัง 18 แล้วเด้นี่
17 27
มันบ่แม่น 18 เด้นี่ คนแปด ไว้ลกมือใหม่แน่ เอาเท่านั้นล่ะ หยัง ให้มันโป่งใหม่มันจั่งดำ
<laughs> ยาย ยายนั่น
ลกออกมันทั้งตัวดำนี่นำล่ะ มันจั่งบ่ได้หงอก เอามีดโกนออกโลด โอ้ย พี่น้อง ยากตายนำแต่ผมหงอก อันคนนั่นผมหงอกแล้วก็บ่อยากหงอก มันอื่นบ่คืนบ่กลับล่ะ อีหลีเด้อนี่ยายเว้าอีหลียายเว้า ไว้ลกมือใหม่แน่ เอาเท่านั้นล่ะ บ่ออกจังได๋
แต่บ่เห็นจักเส้น
ไปหยุมออกไปหยุมไปหยุมโลดเด้อ ยังไง
ยายนั่นเพิ่น คุ้มลก
เบิ่ง
คุ้มลกผมว่าผัวเพิ่น เอาหัวใส่ผัวเพิ่นฮากแตก
มันบ่มีเหือมีแฮงแล้วล่ะมันไปเบิดแล้วล่ะ ยังบ่ทันอยากงอกอยู่ มันบ่มีเหือมีแฮงแล้วล่ะมันไปเบิดแล้วล่ะ ยังบ่ทันอยากงอกอยู่ มึงอย่าปากอย่าเว้า คันสิให้ลก ความจริงนี่ <laughs> มันยากให้คนลกสิบ ยังสิบ่อยากงอกอยู่
ยายนั่นเพิ่น คุ้มลก
เบิ่ง
คุ้มลกผมว่าผัวเพิ่น เอาหัวใส่ผัวเพิ่นฮากแตก
ลกออกมันทั้งตัวดำนี่นำล่ะ มันจังบ่ได้งอก เอามีดโกนออกโลด ไว้ลกมือใหม่แน่ เอาเท่านั้นล่ะ
ออกอยู่บ่
ไปล่ะ ยากบ่อยากงอก เฮ้ย มันอื่นบ่คืนบ่กลับล่ะ <laughs> อีหลีเด้อนี่ยายเว้าอีหลียายเว้าออกหน้าเว้ย ของยายน่ะงอกจนพูนบ่เห็นเดือดร้อนนำมัน อันนี้คันงอกก็ ยาก งอกก็แนวอื่นมันก็บ่ ได้นมนำดอก เอาผมงอกออกจากหัวนี่มันก็ดำแต่หัวก็70 80แล้วสิให้มันอยู่จั่งใดสิให้มันดำอยู่คือ18บ่ มันบ่แม่น บ่มีทั้งงอกทั้งดำเลยล่ะ
แบบนั้นล่ะมันดีโลนเลย
คือกระจักมันขาวเบิดเอาออกมันก็สิเหลือหยัง เอาทีละเส้น มันก็สิหยุมออกหยุมออก
ยายนั่นเพิ่น คุ้มลก
เบิ่ง
คุ้มลกผมว่าผัวเพิ่น เอาหัวใส่ผัวเพิ่นฮากแตก
สิบ ยังสิบ่อยากงอกอยู่ มันบ่มีเหือมีแฮงแล้วล่ะมันไปเบิดแล้วล่ะ ยังบ่ทันอยากงอกอยู่ หยัง ให้มันโปร่งใหม่มันจังดำ
<laughs> ยายนั่น
แนวอื่นมันก็ไปเบิดแล้วล่ะ 70 80แล้วสิให้มันอยู่จั่งใดสิให้มันดำอยู่คือ18บ่ มันบ่แม่นความจริงนี่ <laughs> มันยากให้คนหลก บ่ออกจั่งใด
แต่บ่เห็นจักเส้น
ก็หยุมออกไปหยุมไปหยุมโลดเด้อ ยังไง18แล้วเด้นี่
17 27
มันบ่แม่น18เด้นี่คน8บ่ออกจั่งใด
แต่บ่เห็นจักเส้น
ก็หยุมออกไปหยุมไปหยุมโลดเด้อ ยังไง มึงอย่าปากอย่าเว้า คันสิให้ลก บ่ออกจั่งใด
แต่บ่เห็นจักเส้น
ก็หยุมออกไปหยุมไปหยุมโลดเด้อ ยังไง หยัง ให้มันโปร่งใหม่มันจังดำ
<laughs> ยายนั่น ออกอยู่บ่ล่ะ
ไปล่ะ <laughs> มันบ่มีเหือมีแฮงแล้วล่ะมันไปเบิดแล้วล่ะ ยังบ่ทันอยากงอกอยู่ มึงอย่าปากอย่าเว้า คันสิให้ลก หยัง ให้มันโปร่งใหม่มันจังดำ
<laughs> ยายนั่น
ก็เรื่อยไป บ่มีทั้งงอกทั้งดำเลยล่ะ
แบบนั้นล่ะมันดีโลนเลย
คือกระดัก70 80แล้วสิให้มันอยู่จั่งใดสิให้มันดำอยู่คือ18บ่ มันบ่แม่น มึงอย่าปากอย่าเว้า คันสิให้ลก มันเอาเทื่อละเส้น มันก็สิหยุมออกหยุมออก10ยังสิบ่อยากงอกอยู่ ความจริงนี่ <laughs> มันยากให้คนหลก บ่มีทั้งงอกทั้งดำเลยล่ะ
แบบนั้นแหละมันดีโลนเลย
คือกระจัก <laughs> มันบ่มีเหือมีแห้งแล้วล่ะ มันไปเบิดแล้วล่ะ ยังบ่ทันอยากงอกอยู่ <laughs> มันบ่มีเหือมีแห้งแล้วล่ะ มันไปเบิดแล้วล่ะ ยังบ่ทันอยากงอกอยู่ โอ้ย พี่น้อง